Hey guys guys สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาลง ก็คุณก็รู้จากหน้าปกคุณก็รู้แล้วนี่ว่าผมจะลงเรื่องอะไร อ๋อใช่ อยากรู้ว่าทำไมผมได้ตัวนี้มาไอตัวนี้ตัวนี้มา เฮ้อ ผมไม่ได้ผ่านกิจกรรม เติม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่ง Slasher นี่อดนะจ๊ะ อดแดก มันมาในช่วงเฉพาะฮาโลวีนเขาวางขายประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแต่ตอนนี้เขาลดกลายเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้ว โอเคไปรีวิวกันเลย ไป โอเคเราลงสนามกันแล้ว มา เอ้ย เดี๋ยวทำไมไม่ได้ใช้มันปางเจ็ดร้อยวะ อืม เกมแปลกๆนะ ปกติวางค่าได้เลย แต่นี่กูต้องรออีก wave นึงเหรอ เยี่ยมจริงๆเลยเพื่อนกู พอไปเดิมปากตอนนี้เราเราถังแตกอยู่ ราคาหกร้อย ไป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  skip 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 โอเคได้แล้ว กูไม่รอตังค์แม่งแล้ว หยิบของขวัญจากสาจากสายรับฟากฟ้าแม่งเลย มาว่า slasher slasher damage ห้า damage ห้า อัตราการโจมตี ศูนย์จุดสี่ เฮ้ยแบบนี้เลยแล้วกัน damage ห้า อัตราการโจมตี ศูนย์จุดสี่ ระยะ ห้า และ เลเวล เลเวลแรก เลเวลแรก มองเห็นไฮเดน อัตราการโจมตีลดเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสามห้า damage หก ก็ถือว่า damage แรงอยู่และอัตราการ critical คูณสาม ก็คือ damage จะแรงขึ้นกว่าเดิม สามเท่า จากจากปกติเป็น สองจุดห้า สาม เพิ่ม เพิ่มไป ศูนย์จุดเจ็ด อัตราการโจมตี ศูนย์จุดเจ็ด ตามระยะ ห้าจุดห้า damage ยี่สิบ ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ข้อเสียช้านิดนึง อ๋อใช่เขาตีเป้าหมายเดียวเหมือนเดิม เลเวลสาม เลเวลสาม ราคาก้าวกระโดดมาก หกพันห้าร้อย ซึ่งบอกเลย ไม่ใช่ตัวต้นเกม แต่เป็นตัวกลางเกมไม่ก็ late game มา ซื้อไปเลย อ๋อ ใช่เขาลด ลดอัตราการโจมตีเป็นหก ศูนย์จุดหก วิ damage สี่สิบห้า ระยะเหมือนเดิม และเพิ่มอัตราการ critical เป็น สามจุดห้า จะบอกเลย แม่ง มันก็เหมือนกับเลเวลสองนั่นแหละ แต่แค่ลดเป็นหนึ่งวิ แต่แค่ลดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ซึ่งบอกเลยเวลสี่ ไม่อยากบอกราคาเลยว่ามันราคาก้าวกระโดดขนาดไหน ก็ดูราคาดิ อือ น่าจะรอเป็นชาติ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้สองหมื่นเลยแล้วกัน มาราคาสองหมื่น damage หกสิบ ระยะหก อัตราการโจมตี ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าตีแรงอยู่ อัตราการคิด คิดข้อความเสียหายเป็นคูณสี่ คูณสี่ แล้วก็ และก็การเลือดไหลของเขาเป็นสองครั้งแล้วจากหนึ่ง เดี๋ยวขึ้น stat ให้เลยเลยแล้วกัน โอเค อ๋อใช่ ตอนวางเขามีระยะสิบสอง เขามีระยะสิบสอง damage หก อัตราการโจมตี ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวให้อินโฟกราฟิกเลยแล้วกัน โอเค เสร็จละ เลเวลแรก เก้าร้อยสามสิบห้า บาท จัดไป damage แปด อัตราการโจมตี ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม แล้วก็ระยะ สิบสอง แล้วเขาเพิ่มการยิงขึ้นมา เพิ่มมายิงเยอะขึ้น ใช่ แล้วก็ แล้วการ reload เขาก็จะไวขึ้นด้วย เลเวลสาม สามพันสองร้อยห้าสิบ damage damage สิบ อัตราการโจมตี ศูนย์จุดห้า ระยะ สิบ สิบสามจุดห้า และนี่คือสภาพของเขา นี่มันคือเวลตัน นี่มันคือเวลตันคอมเบเดลในร่างเก่านี่หว่า ดูไปดูมานะ เนี่ย คอมเบโดชัดๆ แต่เปลี่ยนปืนนิดนึง ฮะ คอมมานโดสู้กับโซโลบอส คุณคิดว่าใครจะชนะ ใช่ฮะ ยินดีแทนชนะ โอ้ยเลวข้าวหน่อยดิกูจะ กูจะรีวิวแล้วเนี่ย รีวิวสามเนี่ย เวลสาม damage สิบห้ามี missile สองกระสุน อัตราการโจมตีศูนย์ ศูนย์จุดสามห้า ระยะสิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่เวลสุดท้ายเขาประมาณเหมือน slasher เวลสุดท้าย ใช่สองหมื่น เดี๋ยวขึ้นอินโฟกราฟิกเลยแล้วกันเดี๋ยวขึ้นภาพในหัวเลยแล้วกัน ชวิง นี่ตอนที่เขา reload ปาปืนทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ มันถึงสองหมื่นแต่ดูดู skill ของเขา นี่คือ missile missile สามารถฝังได้ด้วย ดูนะ นี่ฝังเลยมันฝังเป็นกระสุน เดี๋ยวถ้าใครสักคนนึงมาเหยียบ นี่มันเป็นแบบนี้ นี่คู่หูกันตัวอีเวนต์นี่หว่าอ่าบอสวิ่งมาแล้วบอสวิ่งมาแล้วใครจะชนะ ขอมาดูตอน rework หรือ mini hand ที่เลเวลสองใช่ mini hand เขาชนะ ไอ้ก็จะรอเวลสุดท้ายละ บอกเลยคอมเมนโดโคตรดี อาจจะดีหรือไม่หรือไม่ก็ได้นะ เพราะเนี่ยเขาก็ตีเป้าหมายเดี่ยวอยู่ดีแต่ว่าจะมีแค่ปืนสองอันที่โคตร ที่น่าจะยิงเร็วอยู่เพราะเขามันเป็นปืนกล ได้มีสองหมื่นสองหมื่น damage สิบหก อัตราการโจมตี ศูนย์จุด สาม ระยะ สิบเจ็ด มี missile สี่อันเพิ่มขึ้นและปืนเปลี่ยนขึ้นและ reload จะไวและเปลี่ยนท่าทาง เดี๋ยวภาพ ผมบอกว่าจะดีไหม Slasher อยู่ให้อันดับอยู่ที่ ผมจะตัดสินใจเลยว่ามันอยู่ที่ เหมือนกับ Slasher ตัวเก่าแต่ว่าเพิ่มแต่ว่าเพิ่มให้เป็นบวก ก็คือ กลายเป็น B ปกติมันเป็น B ลบเพราะว่า เพราะว่าเขาตีเร็วอยู่อยู่ในช่วงเลเวลแรกแล้วก็เลเวลสุดท้ายหากคู่กับ Commander damage ค่อนข้างที่จะสูง แต่แต่แต่ลด skill การปามีดแต่การเป็นแต่กลายเป็นติดเลือดแทนส่วนคอมมานโด คอมโด ตอนแรกอยู่ tier F ตอนนี้อยู่เอ็งอยู่ tier D ลบ เพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่มอะไรมาก เขาก็แค่ทำให้ปืนกลมันปืนกลมันมันเปลี่ยนจากปืนเลเซอร์จิ้วๆกลายเป็นปืนกล ซึ่งมันก็ยิงไงมันก็เหมือน Soldier มันเหมือน Soldier อะแต่ว่าแค่ติดจรวด จะบอกว่ามันดีไหมก็มันก็บวกแค่หนึ่งบวกแค่หนึ่ง tier มันแค่บวกหนึ่ง tier สรุปก็คือถังแตก ขอจบการรายงานกันแค่นี้